สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสนะครับ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก มีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีแห่งความมั่นคง ความมั่นคงในความรู้สึกในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินการเงินในตัวของคุณก็ได้ เป็นความสวยความหล่อความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือมีไพ่พลังงานการที่มีคนอดีตที่อยากติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยปรับความเข้าใจกับคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าการวางแบบแผนการวางอนาคต มีไพ่ของความมั่นคงในหน้าที่การงาน หรือมีไพ่ของคนที่จะกลับเข้ามาเป็นความมั่นคง ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่ของความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ กับสิ่งที่วางไว้ก็ได้นะ หรือการที่เป็นคุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้วเหมือนคนที่ไปเติมเต็มให้กับคนคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Magician เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันพุธก็ได้ เป็นไพ่ของการที่มีความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนก็ได้นะ มีไพ่ของการที่เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเอง เป็นคนที่รอบรู้ในหลายๆ ด้าน ในหลายๆ วิชาชีพในตัวของคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่2ถ้วย การพบเจอ เป็นไพ่ของการพบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ได้ ยังมีไพ่แห่งความผูกพัน ยังมีไพ่แห่งความผูกมัดที่ตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณและเขาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของการดูแลหรือการอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วเหมือนพ่อดูแลลูก เหมือนคนที่ทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งทุกๆอย่างก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของชาวต่างชาติ หรือมีไพ่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศ หรือการที่มีคนทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นของคุณในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่มีความ สามารถนะ เป็นไพ่ของคนที่ขยัน เป็นไพ่ของคนที่ทุ่มเทกับงานในช่วงนี้ของคุณก็ได้ หรือในความคิดของคุณ คุณอาจที่จะทุ่มเทให้กับงานเพื่ออนาคตในความหวัง ในวันข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ชาวกันลัคนากัน เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การกลับมาชั่งใจในความรู้สึกในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้ เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ หรือการที่คุณอาจที่จะมีการไปเรียนรู้ หรือการที่ไปเรียนรู้ในสายงานของคุณเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะ เพราะมีพลังงานการเรียนรู้การทบทวนสิ่งต่างๆ ในตัวของคุณอยู่นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่10ถ้วยความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว ในตำแหน่งอนาคตจะมีพลังงานของความอบอุ่นภายในครอบครัวความห่วงใยความเกื้อหนุนและเกื้อกูลในครอบครัวของคุณด้วยก็ได้นะ หรือมีไพ่ของความอบอุ่นการที่มีคนคนหนึ่งที่จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตงาน ต่างๆด้วยก็ได้นะ คือการเป็นคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เดวิลเป็นไพ่ของใต้สำรับ เป็นไพ่ของการที่มีไพ่ของกิเลสนะ เป็นพลังงานของความรักความโลภความโกรธความหลง มีไพ่ของคนที่อาจจะหลงไปกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขารุ่มหลงไปในความรู้สึกก็ได้ ความอยากได้ความอยากมีในตัวของเขา อยากมีอีกคนหนึ่งก็ได้นะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่อาจที่จะเคยหลงไป หรือในความคิดของคุณอาจจะยังตัดกับความรู้สึกไม่ขาดกับเขา ไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้ว ไม่ว่าจะมีพันธนาการทรัพย์สินร่วมกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ครั้งต่อไปที่คุณกลับบ้าน มีไพ่แห่งความสุขความสมหวังที่คุณได้กลับมาพบเจอกับความรักที่เติมเต็ม ความรักที่เอาใจใส่ ความรักที่เอื้ออาทรต่อกันและกันด้วยก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ความเป็นอิสระในตัวของคุณ การที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางด้วยตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งการที่มีอนาคตและเป้าหมายอย่างสิ่งที่คุณหวังไว้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ เบอร์คาไนนะครับ การเติบโตการปลดปล่อยพลังงานของแสงฤดูแห่งความใบไม้ผลิเป็นไพ่แห่งความเบิกบาน เป็นไพ่แห่งความสมหวังที่คุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ หรือกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ได้นะ อาจจะพบเจอกันในการ ที่ ไปคุยงานหรือการที่มีการที่คุณกับเขาทำงานอยู่ในสายงานเดียวกันก็ได้นะ มีไพ่แห่งการติดต่อหรือการพบเจอการพูดคุยเกี่ยวกับในสายออนไลน์ก็ได้นะครับ บางคนสมหวังนะครับ บางคนไม่สมหวังเพราะมีไพ่ของเดวิลอยู่เนี่ยเป็นพลังงานความหลอกลวงนะ ใน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีไพ่ของความคิดถึงที่เป็นสองถ้วยเป็นพลังงานของการพบเจอกับสิ่งที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณเคยเกื้อหนุนเขาเคยเกื้อกูลกับเขาเคยช่วยเหลือกับเขาก็ได้มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความหวังเคยลงหลักปักฐานเคยสร้างอนาคตร่วมกันมีไพ่ของความหวังความฝันที่เขาเคยมีไว้ให้กับคุณและเขาก็ได้นะในคำพูดที่คุณเคยคุยกับเขาในสิ่งที่คุณกับเขาได้มีเป้าหมายในการร่วมใช้ชีวิตด้วยกันก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงความอบอุ่นที่คิดถึงความเติมเต็มที่คิดถึงความห่วงใยและการดูแลของคุณด้วยก็ได้นะครับมีไพ่ของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะมีไพ่พลังงานของคนที่เกิดวันพุธด้วยก็ได้นะครับชาวมังกรลัคนามังกรชาวกันลัคนากันขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนก่อนนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่9เหรียญนะเป็นพลังงานการดูแลหรือการกลับมาอยู่ใน safe zone ของคุณการกลับมาปกป้องในตัวของคุณเองก็ได้หรือการที่คุณอาจจะหลุดพ้นกับคนคนหนึ่งมีความสดใสขึ้นมีความสุขที่อยู่กับตัวเองโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณการเริ่มต้นให้กับตัวของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้การเดินทางครั้งใหม่ของคุณที่คุณจะเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเอง King of Wands ราชาแห่งไฟเป็นไพ่ของคนที่การที่ปกป้องของคุณการดูแลของคุณคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับมีไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับการไหว้พระการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือหรือการที่ มีไพ่ของคำอธิษฐานการอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของการเดินหน้าของคนคนหนึ่งหรือการที่คุณที่ถือธงของคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ การกลับมาง้อขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลมลมที่พัดผ่านเป็นไพ่ของความเข้มแข็งในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่ของความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวและชัดเจนในตัวของคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่เป็นมีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงนะมีไพ่ของการที่มี Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาสิ่งต่างๆโชคชะตาสิ่งต่างๆเปลี่ยน โชคดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมนะครับมีไพ่ของอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะเป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตามีไพ่แห่งความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังผูกมัดซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ The World เป็นไพ่ของ Major สุดท้ายประสบการณ์ที่ผ่านมากับการเรียนรู้เป็นไพ่แห่งการเติบโตในตัวของคุณเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะไม่มองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็ได้นะเป็นไพ่ของความรู้สึกที่ยังมีบาดแผลในหัวใจเป็นไพ่แห่งการเดินไปข้างหน้ากับการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมามีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมีไพ่พลังงานของไพ่ The Hermit นะครับมีพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้ว ก็ได้นะมีไพ่ของการที่คุณกับเขาอาจจะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่คุณกับเขาเป็นคู่กันอยู่ที่ยังตัดกันไม่ขาดมีไพ่ของการที่คุณกับเขาเคยร่วมสร้างร่วมบุญร่วมกุศลกันมา หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจที่จะหลงไปแค่ชั่วครั้งชั่วคราวในวันที่เขาตื่นรู้ในวันเวลาที่เขามีสติอีกครั้งหนึ่งเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมทำกันมาก็ได้นะมีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งอยากวนย้อนกลับเข้ามาอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เสียดายสิ่งดีๆเสียดายโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขาก็ได้นะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่ในตัวตนของคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Strength นะเป็นไพ่ของความเข้มแข็งเป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาเพื่อยอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้คุณกลับมาเหมือนความรักที่อบอุ่นที่มอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขา Eight of Cups เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาได้พบเจอกันหรือเขาคิดถึงวันแรกที่คุณกับเขาได้เริ่มต้นความอบอุ่นด้วยกันก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนความเจ็บความผิดหวังความเศร้าและความเสียใจหรือเขาไปพบกับใครมา คนคนนั้นของเขาอาจจะมีไพ่แห่งความหลอกลวงความไม่ได้จริงใจหรือใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับเขาก็ได้ เป็นไพ่แห่งความขัดแย้งกับปัญหา อาจที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินในช่วงนี้ของเขาด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่9เหรียญนะ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เคยช่วยเหลือเขา คุณคือคนที่เคยเกื้อกูลเกื้อหนุนแก่เขา เป็นไพ่แห่งความคิดถึง ความโหยหาความรักเก่าๆที่คุณเคยมีให้กับเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่3ดาบ ลึกๆแล้วความรู้สึกของเขาอาจที่จะดูภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนคนที่เข้มแข็ง คนที่แข็งแกร่งในความรู้สึก แต่ภายในของเขารู้สึกถึงความคิดถึง รู้สึกถึงความพลัดพราก รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่วันนั้นที่เขาเคยทำไม่ดีไว้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เดอะซัน เป็นไพ่แห่งการวนกลับ การหวนคืนอยากกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้อาจจะเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้ กับการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับเขาและ King of Cup เป็นไพ่พลังงานของราชาถือถ้วย เป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือความรู้สึกถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่จะกลับเข้ามาเอาใจทุกๆอย่าง เพื่อที่จะได้รับสิ่งที่ เขาขาดหายไปในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของความพัฒนาการ มีไพ่พลังงานของไพ่คุณคือคนที่พิเศษที่สุด เป็นไพ่ของ คนที่เคยดูแลเขา คนที่เคยเอาใจใส่เขาเหมือนคนที่พร้อมที่จะดูแลเขาทุกๆอย่างนะครับ เป็นไพ่ของคนที่เอาใจใส่ หรือเขาอาจที่จะกลับเข้ามาเป็นคนที่ เข้ามาจะไม่จากกับคุณไปไหน เพราะมีไพ่พลังงานของความผูกมัด เขาจะกลับมาเหมือนคนที่ห่วงคุณมากขึ้น ยอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้คุณให้โอกาสกับเขาให้อภัยกับเขาด้วยก็ได้นะ8เหรียญนะครับ มีไพ่ของความทุ่มเทการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง เป็นไพ่ของคนที่ไปเรียนรู้กับความพลัดพรากกับความผิดหวังมา ขาดคนที่เคยห่วงใยขาดคนที่เคยดูแล ขาดคนที่เคยเอาใจใส่เข้าไปก็ได้ มีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนขอไพ่พลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ก่อนนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่4เหรียญนะ เป็นไพ่ของความโดดเดี่ยวในความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีพลังงานความโดดเดี่ยวในวันหนึ่งที่ขาดคนที่เคยเป็นคู่เขาขาดคนที่เคยมีความมั่นคงซึ่งกันและกันในความนิ่งของคุณในความเงียบของคุณทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นทำให้เขารู้สึกกังวลใจในความรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมกับสิ่งที่เขาเคยอยู่กับคุณคุณเคย ช่วยเหลือเขาคุณเคยเอาใจใส่ทุกๆอย่างแก่เขาเหมือนความรู้สึกที่มันนิ่งไปในความรู้สึกตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่กังวลใจว้าวุ่นอยากที่จะกลับเข้ามาทักทายกลัวคุณไปมีคนอื่นอีกคนหนึ่งก็ได้นะเพราะมีพลังงานของคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณก็ได้หรือเป็นฝ่ายเขาที่มีพลังงานของเดวิลกลับมามองคุณกลับมาหันมามองคุณเหมือนคนที่หึงหวงกับอดีตที่ผ่านมาที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณเคยมอบให้เขาตื่นรู้เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคนที่เคยดูแลเขาไปก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands มีไพ่ของการเริ่มต้นมีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Pentacles The Star ความสดใสของคุณความสุขของคุณมีไพ่ของการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีไพ่ของความที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้ของชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะครับเป็นไพ่ของความนิ่งของคุณนะมีไพ่ของ The Empress นะครับมีไพ่ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆโชคดีโอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสแห่งการพบเจอมีไพ่ของถ้วยใบนี้ก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกของคุณก็ได้นะมีไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาคุณคือคนที่พิเศษที่สุดคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือออกมาก็ได้นะพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณพลาดโอกาสในวันที่เขาไม่ได้แคร์คุณในวันเวลาที่เขาไม่ได้สนใจคุณเป็นฝ่ายคุณที่อยู่เหนือความรู้สึกของในตัวตนของคุณในตอนนี้แล้วก็ได้เหมือนคุณนิ่งขึ้นเหมือนคุณไม่ได้แคร์เขาเหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนแต่ก่อน ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนคนที่ จะเหมือนคนที่ เข้ามาเพื่อ ขอความรักจากคุณคืนกลับมาก็ได้นะเพราะมีพลังความมีเสน่ห์ความผูกมัดในตัวคุณกลับเข้ามาเรียนรู้กลับเข้ามาเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกอยากกลับเข้ามาถือหัวใจหรือมีไพ่ของจักรวาลดึงคุณทั้งคู่กลับมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นไพ่ของการที่ดูแลและการห่วงใยเป็นไพ่ของความเอาใจใส่ความเติมเต็มระหว่างคุณกับเขาเป็นไพ่แห่งการที่คุณจะดูถึงสายตาแห่งความรู้สึกที่จริงใจ ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคุณอาจที่จะรู้ทุกๆอย่างกับคำพูดเขากับความรู้สึกในลึกๆในภายในของเขาเพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์คุณเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษในตัวของคุณอยู่แล้วกับการที่คุณเคยเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาคุณรู้ถึงการกระทำของเขาคุณรู้ถึงความคิดของเขาด้วยก็ได้หรือคุณรู้แม้กระทั่งกับคำพูดโกหกของเขาด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขาได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีไพ่พลังงานของความคิด ความเครียด ความกดดัน ความว้าวุ่น ความสับสน ความลังเล ความรักวกวนในตัวของเขา เขายังลืมคุณไม่ได้นะ ในความรู้สึกของเขา ในความรู้สึกในความคิดของเขาตอนเนี้ยเป็นฝ่ายที่เขาเหมือนสับสนในความรู้สึกว่าถ้ากลับเข้ามาหรือการกลับเข้ามาขอโทษคุณ กลับเข้ามาติดต่อคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับเข้ามาทักทายคุณครั้งนี้ คุณจะให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้นพิสูจน์ตัวของเขาเองหรือเปล่านะ มีไพ่ของความเสียใจกับความรู้สึกที่เขาทำให้ถ้วยและ หัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณต้องแตกหักจากเขามาก็ได้นะ มีไพ่ของ The Lover สองถ้วยการพบเจอคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลา วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะดูถึงการกระทำและการพิสูจน์ตัวของเขาว่า เขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะ เป็นไพ่ของความคิดถึงความโหยหา เป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการตื่นรู้การมีสติในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพลังงานของไพ่7เหรียญกับการรอคอยกับการเฝ้ารอ เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าที่เฝ้ารอคุณที่เปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาทักทาย หรือติดต่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Swords มีไพ่แห่งการเดินหน้า เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดด้วยก็ได้ เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม หรือมีพลังงานความที่คุณกับเขาเป็นการที่ยังมีข้อผูกมัด ยังมีข้อตกลง ยังมีข้อการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนคนคนหนึ่งที่จะตื่นรู้ เหมือนคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งผิดที่เขาทำผิดไว้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ สอบถามค่าครูหรือการที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการดูดวง ID ไลน์หมอโต๊ดก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ